ที่พะเยาเนี่ยที่ต้องบอกคุณผู้ชมเนี่ยคือน้ำมันมาตอนประมาณตีห้าเดี๋ยวลองประมวลจากคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายหน่อยก็ได้นะฮะลองเปิดให้ดูสักนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่เรารายงานกันมาตั้งแต่ตอนต้นเพราะว่าภาพที่น้ำมันบ่าลงมาเนี่ยคือถ้าเปิดแผนผังน้ำขึ้นมาด้วยนะฮะเดี๋ยวขอภาพอินเสิร์ตเพจแผนผังน้ำที่พะเยาเอาขึ้นมาประกอบหน่อยแล้วก็ภาพที่นักศึกษาติดอยู่บนหลังคาคุณผู้ชมคงทราบแล้วเนี่ยว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนเย็นที่เรารายงานสดเนี่ยนะฮะภาพสถานการณ์ตอนเย็นฮะที่เขากวาดขี้โคลนออกปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะมันมีมุมน่าสนใจก็คือว่าน้ำทั้งหมดเนี่ยที่มันรับมาเนี่ยก็คือมันมาจากทางด้านเขาที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
แม่กาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วจุดที่ใหญ่ที่สุดก็คือหน้ามอพะเยาเป็นจุดที่นักศึกษาอยู่กันเยอะและมันเป็นที่ลุ่มต่ำอย่างที่บอกก็คือตอนน้ำมันซัดมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะว่าตัวน้ำเนี่ยมันจะผ่านก็คือคลองแม่กาหลวงแล้วมันจะโครมเดียวไปลงที่ลำน้ำแม่ต่ำเนี่ยนะฮะแล้วมันก็พรวดเลยแต่ไอ้การพรวดของมันโครมเดียวเนี่ยสร้างความเสียหายมโหฬารอีกเหมือนกันล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะน้องณัฐวุฒิปงลังกาคืนนี้ยังปักหลักอยู่ที่พะเยาคำถามก็คือนักศึกษา บางคนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเขากำลังเคลียร์หอพักใช่ไหม
ค่ะ
ชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทิ้งบ้านแม้ว่าน้ำจะพัดจนกระทั่งพังเห็นบอกว่าทุกคนจะกลับเข้ามาอยู่กันแบบมืดๆเนี่ยแหละนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศสดณขณะนี้หน่อยเนี่ยนะที่พะเยาความคืบหน้าเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับหลังจากมวลน้ำซึ่งเป็นน้ำป่าไหลหลากเนี่ยครับทะลักลงมาจนกระทั่งท่วมบ้านเรือนประชาชนและรวมไปถึงโซนหอพักนะครับต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้ทีมข่าวไปสำรวจมานะครับปรากฏว่านักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตึกสูงหรือตึกที่เป็นชั้นเดียวเนี่ยตอนนี้อพยพออกไปทั้งหมดแล้วนะครับเนื่องจากคืนนี้กังวลว่าน้ำอาจจะมาอีกระลอกหนึ่งหรือไม่ประกอบกับไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ในคืนนี้ครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับทีมข่าวได้เข้าไปสำรวจความเป็นอยู่ของกลุ่มนักศึกษานะครับภายในพื้นที่ของตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับซึ่งหลังจากที่มีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมพื้นที่หอพักและบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่แห่งนี้นะครับทำให้มีหลายแห่งนะครับแล้วก็หลายพื้นที่วงกว้างนะครับมีการถูกตัดน้ำตัดไฟจงส่งจึงส่งผลกระทบนะครับให้นักศึกษาอยู่ต่อไม่ได้และก็พื้นที่ไหนก็ตามนะครับที่อยู่ใกล้กับน้ำก็ต้องมีการตัดออกไปเช่นเดียวกันเพราะป้องกันเรื่องของไฟฟ้าช็อตครับขณะเดียวกันทีมข่าวสังเกตว่ายังคงมีน้ำป่าไหลหลากเนี่ยคือเข้ามาในหลายๆพื้นที่จนกระทั่งทำให้ข้าวของเนี่ยเสียหายกระจายกองเอาไว้มากมายเลยทีเดียวนะครับและแม้ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายจนกระทั่งช่วงค่ำเราจะเห็นนักศึกษาและก็รวมไปถึงชาวบ้านต่างระดมกันช่วยกันเก็บทรัพย์สินบางส่วนแต่ทรัพย์สินที่เก็บนั้นก็คือเสียหายทั้งหมดนะครับจึงไม่สามารถที่จะเก็บขึ้นไปได้ก็เลยมีการกองเรียงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นใกล้กับตึกใกล้กับบ้านและก็ใกล้กับถนนหนทางนะครับแต่ทางด้านเทศบาลจะเข้ามาเคลียร์ในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขณะเดียวกันทีมข่าวยังสังเกตว่ามีทางด้านของกองกลางมหาวิทยาลัยพะเยาเองก็ยังคงมีการเอาเสบียงอาหารน้ำดื่มนะครับและก็รวมไปถึงเสื้อผ้าเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเปื้อนโคลนไปหมดนะครับก็เลยมีการเอามาแจกจ่ายให้กับกลุ่มนักศึกษาได้ใช้งานสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เช่นเดียวกับน้องพิมพ์และแล้วก็น้องต่องนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะสาธารณสุขนะครับก็มีการใช้แฟลชมือถือนะครับเดินกลับไปที่หอพักนะครับแม้ว่าจะถูกตัดน้ำตัดไฟแต่ต้องการไปเอาของที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มชุดนักศึกษาที่เตรียมจะใช้เรียนในวันพรุ่งนี้ท่ามกลางของความมืดครับลองไปฟังเสียงดูครับ
ใช่ค่ะมันร้อนค่ะไม่มีน้ำด้วยค่ะ
อ่า แล้วจะย้ายไปไหน
ย้ายไปอยู่หอเพื่อนค่ะ
ก็คือขึ้นไปข้างบนก่อน หรือว่าอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เพื่อนหนูอยู่หอฝั่งที่ไม่มีน้ำอะค่ะ
อืมก็คือมันเป็นฝั่งที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ครับเมาอะไรบ้างนะ
มาเอาเสื้อผ้าค่ะที่จำเป็นค่ะ
ครับพรุ่งนี้ไปเรียนไหม
พรุ่งนี้มีงานที่มอค่ะถ้าไปก็จะได้ห้าคะแนนค่ะ
อ๋ออย่างน้อยก็ไปต้องไป
ใช่ค่ะ
ครับก็เลยอาจจะเอาชุดเอาอะไรของจำเป็นออกไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วแล้วก็คือเบื้องต้นตอนนี้คือเพื่อนไม่มีใครอยู่สักคนเลยเหรอ
ตอนนี้หอนี้ไม่มีใครอยู่สักคนเลยค่ะมีคนย้ายตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าไฟมันตัด
ใช่ค่ะตัดตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงหรือว่าแปดโมงเนี่ยค่ะ
อืมเรียกว่าลำบากไหมถึงแม้มันลดไปแล้วเนี่ยแต่ลำบาก
ลำบากมากเลยค่ะร้อน
อ๋อ คือคือใจเราก็ยังอยากจะอยู่นี่แหละแต่มันอยู่ไม่ได้
ใช่อยากอยู่ค่ะไม่อยากย้ายไปไหนค่ะเพราะห้องเรามันสบายกว่าค่ะ
เอาแล้ว อ๋อ เลยเขาแจกทงแจกเทียนอะไรเงี้ยก็ไม่รอด
ไม่ทอดค่ะมันร้อนค่ะ
ครับ
อยู่ไม่ได้
นอกจากนี้นะครับทีมข่าวยังเข้าไปสำรวจภายในหอพักอีกแห่งนะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นหอพักสองชั้นแต่อยู่เส้นทางน้ำไหลผ่านนะครับและก็ใกล้กับแม่น้ำกาหลวงจนทำให้หอพักเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดและเป็นหอพักต้นๆที่จะรับน้ำนะครับทางด้านของลุงพรวัยหกสิบปีเจ้าของหอพักครับก็พาทีมข่าวไปดูความเงียบเหงาของหอพักเพราะว่าในค่ำคืนนี้ลุงพรอยู่คนเดียวนะครับและก็ตอนนี้กำลังจะอพยพออกเหมือนกันรอเพื่อนมารับครับแต่ลุงพรบอกว่าการตัดสินใจที่ต้องออกไปนะครับเป็นเพราะว่าหอพักของตนเองอยู่ใกล้ทางน้ำประกอบกับกลุ่มนักศึกษาที่อาศัยอยู่หากยังอยู่ต่อก็กลัวว่าคืนนี้ถ้าเกิดน้ำมาจะอพยพไม่ไหวครับลุงพรบอกกับทีมข่าวว่าเฟอร์นิเจอร์เครื่องซักผ้าและก็รวมไปถึงตู้เย็นต่างๆที่อยู่ภายในหอพักตอนนี้เสียหายเกือบทั้งหมดครับและที่สำคัญครับตนเองก็บอกว่าถ้าหากหลังจากนี้อีกประมาณสามวันน้ำไม่ไหลเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ทะลักเข้ามาในพื้นที่ก็จะอนุญาตให้กลุ่มนักศึกษากลับมาอยู่เหมือนเดิมลองไปฟังเสียงดูครับ
ไล่นักศึกษาออกหมดเลย
ไม่ได้ไล่แต่เคลียร์เคลียร์นักศึกษาออกไปอยู่หอในให้หมดเพราะเรากลัวน้ำมันจะมาตอนตีหนึ่งตีสองซึ่งเราเราเราไม่รู้เรื่องตอนนั้นก็กำลังหลับเพลิน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์เพื่อความปลอดภัยส่วนมอเขาก็เตรียมเตรียมอะไรไว้ให้หมดแล้วเป็นทางน้ำมันเป็นทางน้ำเพราะมันเป็นแอ่งใหญ่
ครับ
เป็นแอ่งใหญ่
ใจ
ไม่ไว้วางใจปลอดภัยไว้ก่อน
ครับเริ่มมาเลย
ก็ก็หลังจากนี้อีกสามวัน
เอาดูสถานการณ์ก่อน
ใช่เคลียร์พรุ่งนี้ออกหมดพรุ่งนี้เคลียร์กันอีก
อืม
เคลียร์กันอีก
ครับ
สามวันหลังจากนั้นดูสถานการณ์ถ้าไม่มีฝนไม่มีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยสวยงามก็กลับมา ไม่รอดต้องไปแล้วไปอีกหอหนึ่งไม่อยู่
ไปเหมือนกัน
เพราะเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเพราะเราต้องสำคัญเป็นคนที่ดูน้องๆอีกตั้งยี่สิบชีวิตถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปใครจะมาดูน้องๆแล้วผู้ปกครองน้องๆที่อยู่ ต่างจังหวัดเขาก็โทรหาลุงว่าเออลูกเป็นยังไงลูกเป็นยังไงทุกคนก็ห่วงบุตรหลานเขาดูภาพตรงนั้นน่ะที่ติดหลังคานั่นน่ะนั่นแหละอยู่บนหลังคาแล้วก็เรือท้องแบนมาเนี่ยทุกคนเห็นภาพนั้นโอ้โหโทรหาลุงกันกระหน่ำ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่กมลแมนชั่นนะครับต้องบอกว่าถ้าตามคลิปที่ปรากฏตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่ายเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีรถจอดกว้างและก็จอดแบบระเนระนาดนะครับและหลังจากที่มีน้ำท่วมเนี่ยก็จะเห็นว่ารถมากองรวมกันนะครับไปดูฝั่งนี้ครับจะเห็นว่าความเสียหายของรถของนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะครับและก็รวมไปถึงรถเก๋งรถกระบะตอนนี้ต้องบอกว่าจอดสภาพแบบนี้เนื่องจากตอนนี้ยังเคลื่อนย้ายออกไม่ได้ในบางส่วนนะครับเพราะว่าหนึ่งเงื่อนไขก็คือเรื่องของการติดต่อประกันครับสองก็คือเรื่องของรถลากตอนนี้คือต้องบอกว่าคิวแน่นมากๆเลยนะครับในพื้นที่ของพะเยาครับแล้วก็สังเกตนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถหรูนะฮะแล้วก็รถยี่ห้อแบรนด์ดังๆต่างๆที่นะฮะคือจมน้ำแล้วก็คือยังลากออกไปไม่ได้นะครับก็ยังทิ้งร่องรอยของความเสียหายเอาไว้ส่วนด้านหลังนู้นนะฮะก็จะเห็นว่ามีฮะทรัพย์สินแล้วก็พวกของใช้ต่างๆตอนนี้คือใช้การไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันไหลลอยมากับน้ำไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นหอพักอื่นด้วยซ้ำแต่ว่าเอามากองรวมไว้ตรงนี้หมดเพราะเนื่องจากมันมีตัวของอาคารที่เป็นหอพักเนี่ยขั้นกลางอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรถคันนี้ดูนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคือถ้าดูร่องรอยจากรถคันนี้จะเห็นว่าครึ่งคันนะครับคุณผู้ชมเหมือนมีลักษณะของเนี่ยฮะคราบน้ำคราบอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรถนิดนึงนะฮะกล้องเข้ามาซูมใกล้ๆนะครับจะเห็นลักษณะแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดนะเนี่ยครับก็คือคุณผู้ชมถึงแม้จะดูเหมือนลักษณะรถไม่มีอะไรแต่ถ้าผมมองเข้าไปเนี่ยเท่าที่สังเกตด้วยตานะก็คือจะเห็นพวกโคลนพวกน้ำเนี่ยเปื้อนอยู่ข้างในคอนโซลของตัวรถครับคุณผู้ชมเนี่ยนอกจากรถสภาพที่อันนี้คือยังคาดว่าน่าจะเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับน่าจะเสียหายก็ต้องรอรถลากมาลากออกไปเท่านั้นส่วนรถคันอื่นๆที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณแล้วก็รวมไปถึงทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเชื่อว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวัน Big Cleaning Day นะครับแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายรวมถึงเคลียร์พวกขยะออกไปจากพื้นที่ครับ
การนะฮะคุณลุงเจ้าของหอน่ารักมากนะเพราะว่าเมื่อกี้คุณลุงบอกคำหนึ่งบอกว่าพอเห็นภาพข่าวนักศึกษาติดบนหอพักพ่อแม่โทรหาลุงแสดงว่าความผูกพันคนในชุมชนเนี่ยระหว่างนักศึกษากับลุงเจ้าของหอนี่ดีมากแล้วภาพรถเนี่ยเปิดภาพรถที่จมน้ำหน่อยฮะคุณผู้ชมครับคือมุมนึงเนี่ยเป็นรถนักศึกษาเยอะมากนะฮะไหนเปิดภาพรถจมน้ำหน่อยที่เมื่อกี้ขึ้นภาพให้ดูปรากฏว่านี่ฮะหลายคันเขาบอกสองร้อยกว่าคันนะฮะทั้งเก๋งกับมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้เราไปเจอน้องคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ณัฐวุฒิเขาไปคุยมาด้วยเนี่ยเห็นบอกว่าน้องคนนี้แกเศร้ามากแกมีทั้งรถเห็นบอกเข้าใจว่าน่าจะเป็นรถเก๋งใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รถกระบะเพราะว่าเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยณัฐวุฒินักข่าวของเราเห็นบอกว่าสังเกตว่าบรรดาเจ้าของรถหลายคนจะเรียกประกันเนี่ยนะฮะเพื่อให้มายกรถแล้วก็เคลื่อนย้ายรถออกเนื่องจากว่ารถสตาร์ทไม่ได้ นี่ฮะเล่าเนี่ยขี้โคลนหมดเลย
อืม
เละไปหมดแล้วโทษนะถ้าเปิดภาพเอาตอนน้ำท่วมขึ้นมาคู่ขนานกับน้ำแห้งคลิปที่รถมันลอยไปกับน้ำกับภาพคลิปที่จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันซัดรถแต่ละคันเนี่ยนะฮะกระเด็นกระดอนกันไปเนี่ยคุณผู้ชมดูดิฮะ เดี๋ยวลองเปิดภาพอื่นๆที่รถแช่น้ำเพราะตอนเราไปเจอเนี่ยวันนี้คือประมาณสักเกือบเก้าโมงน้ำมันลงหมด คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมรถจมน้ำอ่ะ
อืม
ขายอย่างเดียวอ่ะเอาพูดกันตามตรงแล้วความเคราะห์ร้ายน้องแบ็คน้องแบ็คเป็นนักศึกษาปีสามรัฐศาสตร์บอกพี่ผมย้ายไม่ทันแล้วความเคราะห์กว่านั้นคือ
ค่ะ
เจ้าตัวไม่ได้ทำประกันนะฮะมีแต่พรบ
อืม
บอกแม็กแล้วทำยังไง โทรหาพ่อใช่ไหม
ค่ะ
พ่อซ่อม ล่าสุดเจ้าตัวพาเราไปดูขี้โคลนเต็มห้องเครื่องเลยนะฮะแล้วก็คอนโซลด้านหน้ายังมีน้ำขังอีกด้วย น้องมีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันน้องบอกมอเตอร์ไซค์ลอยไปเพิ่งไปตามเจอฮะ
อืม
แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดน้องยอมรับว่าสิ่งเดียวที่ตอนนี้สำหรับพวกคนมีรถคือเงิน
อืม
เงินเพื่อซ่อมเพราะนักศึกษาน่าจะหลายคันด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะน้องส่งภาพเนี่ยมาให้ดูโอ้โหเหมือนสุสานรถ คุณผู้ชมโอ้โหขี้โคลนล้างยังไงห้องเครื่อง น้องบอกว่ามันมีภาพพี่ตอนน้ำลดเดี๋ยวเอามาเทียบเคียงให้ดูหน่อยก็ได้นะฮะเขาบอกโดนกันเละเลยแล้วทุกคนทำใจใครไม่มีประกันซ่อมเองนะฮะ น้องบอกพี่ตั้งแต่อยู่มาผมไม่เคยคิดและจากประวัติในอดีตก็ไม่เคยมีโดนถล่มแบบนี้มีนักศึกษาอีกหลายคนคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามอเตอร์ไซค์หาไม่เจอนะฮะถูกน้ำพัดไปแล้วขวามือคือตอนที่น้ำลดแล้วมาเปิดรถดูแล้วก็ลากรถกันใช่ไหมวันนี้ มีเสียงของน้องแม็กซ์ด้วยนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
นอนครับ
ยังนอนอยู่
ครับผม
รถคันนี้คือเจ้าทีเอาจริงๆมีประกันปะ
ไม่มีครับพี่ชาย
แล้วจะยังไงต่อ
ก็เอากลับบ้านไปซ่อมครับ
กลับบ้านไปซ่อมรถมันโดนเยอะไหม
ไม่เยอะครับพี่
ไม่เยอะ
ไม่
ครับ ถ้าถามว่าตอนนี้ความเสียหายคิดว่าโทษทีซ่อมได้
ใช่ครับ
คุยคุยกับช่างบางอย่าง
ยังเลยพี่
ยังเลยใช่ไหมอย่างโทษทีรถคันอื่นเขามีประกันอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่
แต่ของเราไม่มี
ครับ
ซ่อมเอง
ซ่อมเองพี่
ครับถามช่างยังเท่าไหร่ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ยัง
ยังเลย
ผมว่าไม่น่าเท่าไหร่ครับ
อืมแต่เห็นเห็นทางเรามีมอไซค์คันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
มอไซค์ไปไกลไหม
โอ้พี่ตามน้ำเลยครับ
ตามน้ำเลยแล้วมอไซค์คือประเมินไว้ยังไงบ้างครับ
ครับผม เอ่อหนักน่าจะหนักกว่ารถยนต์เลย
อ่าแต่รถนี่คือได้
คุณผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกของน้องๆนักศึกษาอย่างที่เห็นสภาพรถเอาจริงซ่อมผมก็ไม่แน่ใจถ้าซ่อมมันมันจะกลับคืนมาเหมือนเดิมไหมไหนมันจะมีระบบนี่ยัง เปิดภาพรถเต็มๆหน่อยสิฮะที่น้ำขัง ภาพทางซ้ายมือนี่ดีนะ ทำไมรู้ไหม นี่ยังเป็นรถน้ำมัน ถ้าเป็นรถไฟฟ้า
เออไฟฟ้า
มีโชว์รูมอยู่ไหมฮะที่เขากำลัง
แบตเตอรี่ไปเลย
ถกเถียงกันสนั่นน่ะที่แช่น้ำแป๊บเดียวเครื่องดับ
ค่ะ เออ
โอ้โหนี่ถ้ายี่ห้อนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปอยู่ตรงโซนนี้นะ
อืม
อือหือ ไม่รู้จะยังไงเลยใช่ไหม
อืม
นี่ ขณะเดียวกันเมื่อตอนเย็นนาทีตัดไฟอ้าวเดี๋ยวดูบรรยากาศตัดไฟหน่อยนะฮะอย่างที่น้องณัฐวุฒิรายงานว่านักศึกษาแห่ออกเลย
ค่ะ
เขามาตัดไฟแล้วนะฮะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวน้ำจะถล่มซ้ำถูกไหมฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาตัดไฟครับคุณผู้ชมฮะแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาคุณรัตพลนาราดีศรท่านสั่งให้ประเมินดำเนินการช่วยเหลือแล้วน้องๆที่เขาห่วงเมื่อกี้เข้าใจว่ามพะเยาคงไม่ดุกับนักศึกษาน่ะ
อืม
น้องบอกพรุ่งนี้มีสอบเดี๋ยวโดนห้าคะแนน
ใช่ ต้องไปได้ห้าคะแนน
อาจารย์น้องไม่ไปก็ควรอนุโลมบ้างนะฮะน้ำขนาดนี้ ล่าสุดวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ไปคุยกับน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องปริญญาพรใช่ไหม
ค่ะ
นักศึกษาปีหนึ่งมพะเยาบอกหนูก็หนีน้ำไม่ทันเหมือนกันและข้าวของในห้องก็พังหมด เห็นบอกชีวิตหนูตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วน้องบาดเจ็บด้วยมีเห็นบอกตะปูบาดมีเสียงของน้องนักศึกษานะฮะ น้องเมื่อกี้เอ่ยชื่อก็คือปริญญาพร
ปริญญาพร ค่ะ
แล้วพอน้ำขึ้นมาเนี่ยเราเราทำไง
อืม ที่แรกหนูก็จะเปิดประตูออกมาเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ หนูก็เลยปีนขึ้นไปบนเพดานเนี่ยค่ะ
ปีนขึ้นบนเพดาน
ใช่ เพราะว่าน้ำมันเข้ามาเยอะมาก
อ๋อ
มันสูงประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้ตอนนี้เรื่องความเสียหายเป็นไงบ้าง
ของถ้าความเสียหายก็ของสำคัญของหนูก็ไม่